ค่ะมื้อนี้เสนอเมนูลวกผักกะเดากับป่นปลาทูใส่มะกอกเห็นบ่คะมีมะกอกพร้อมโรยผักหอมนะคะ ผักชีผักหอมผักบัวใส่ไปนำนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือเมนูนะคะ ลวกผักกะเดากับป่นปลาทูค่ะใส่มะกอกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าเจฟ้ามาเก็บมะกอกนะคะ เจฟ้ามาเก็บมะกอกจ้าพี่น้องจ๋า จะเอาไปใส่แจ่วนะคะ จะเอาไปใส่แจ่วนะคะเนาะ เจฟ้านะได้ผักกระเดามานะคะเจฟ้าก็เลยมาเก็บเอามะกอกนะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะมะกอกมะกอกมะกอกค่ะพี่น้องบ่ได้เอาไม้เซลฟี่ลงมายางลงมาซื่อๆค่ะยางมาเบิงว่ามีมะกอกบ่เนาะก็เลยยางลงมาก็ได้มะกอกนั่นนี่แหละค่ะ พี่น้องวิถีชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้านะคะ โอ้ยมะกอกก้อนจุนพูนอยู่จ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า เจ๊ฟ้ามาเก็บมะกอกอู้ยมะกอกกองจุนพูนจังเลย เยอะแยะเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะให้ดูกล้องหลังนะคะ ให้ดูกล้องหลังนะคะ ค่ะพี่น้องจ้าเจ๊ฟ้าก็เก็บเอามะกอกนะคะเนาะมันหลายมันหล่นหลายนะคะเจ๊ฟ้าก็จะเลือกเอาที่ว่าหมากบ่ฮั่นละสุกคักนะคะ มันเนี่ยค่ะมะกอก โอ้ยเมื่อยเจ๊ฟ้ายางลงมา เจ๊ฟ้าเอาหมากที่ว่าบ่ฮั่นละสุกคักนะคะ เพราะว่ามันหล่นหลายนะคะ มันหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันแตกเจ๊ฟ้าก็บ่เอา เพราะว่าบ่อึดบ่กอกกิน <laughs> ต้องเลือกเอานะคะ พี่น้องจ้ะเลือกเอาค่ะ อันนี้เพื่อว่าจะเอาไปเฮ็ดคลิปได้ค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะเจ๊ฟ้าก็เก็บใส่ตะกร้าแบบนี้ละค่ะ มะกอกเจ๊ฟ้าก็หลายๆนะคะ มันหล่นลงมาค่ะ นี่แหละค่ะ ฮ่าฮ่า นี่มาเก็บมะกอกจากพี่น้องจ๋า ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะเจ๊ฟ้าเก็บมะกอกค่ะพี่น้องจ้าก็ได้แบบนี้ล่ะสิไปเฮ็ดแจ่วกินกับลวกผักกระเดาค่ะ ค่ะพี่น้องจ้าเจ๊ฟ้าได้นะคะยอดผักกระเดานะคะ ดอกผักกระเดามานะคะเนาะนะคะ จะเอามาลวกกินกับป่นปลาทูค่ะป่นปลาทูนะคะ ใส่กับมะกอกนะคะแซ่บแซ่บได้พี่น้องจ้ารอติดตามรอชมกันแล้วกันนะคะ ว่าจะแซ่บส่ำใดมาเบิ่งเอานะคะ พี่น้องนะคะ เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนเว้าไปมื้อหน้าแฮงม่วนไปมื้อหน้าจ้าพี่น้องเอาแนวดีๆนะคะ แนวอีสานบ้านเฮามาฝากมาต้อนค่ะ พี่น้องคะเจ๊ฟ้าก็ไปเก็บมะกอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ยอดผักกระเดานะคะ ได้ยอดผักกระเดาออกมาลวกค่ะ พี่น้องจ้าผักกระเดาดูสินะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เจ๊ฟ้าลวกเรียบร้อยแล้ว เจ๊ฟ้ามาแจ่วกับแจ่วปลาทูป่นปลาทูนะคะ แต่ว่าตอนป่นเจ๊ฟ้าบ่ได้อัดคลิปให้นะคะ เนื่องจากว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยเอารัดรวบตัดตอนไปนำเนาะค่ะเนาะก็เลยได้นะคะ เป็นใส่ถ้วยมาให้เบิ่งแล้ว อันนี้เป็นหยังคือเอามะกอก เอามาโชว์ค่ะ เอามาโชว์ว่าเจ๊ฟ้านี่ป่นใส่มะกอกนะคะ แล้วก็มีผักหอมผักอิหยังเจ๊ฟ้าก็ใส่ลงไปนำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพื่อว่านะคะเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าบ่มีมะกอก <laughs> นะคะ เจ๊ฟ้าก็เลยมาอัปเดตให้พรีเมียร์ 15 นาที ช่องฟ้า เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วน เว้าไปเรื่อยๆ แฮงม่วนไปมื้อหน้าค่ะ มื้อนี้นะคะ เสนอเมนูลวกผักกระเดากินกับนะคะ ป่นปลาทูใส่กับมะกอกค่ะพี่น้องขา มาแล้วจ้าพี่น้อง มากินกับเจ๊ฟ้านะคะ เห็นบ่ โอ้ย นะคะ ยอดผักกระเดา เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ งามกะงามแท้ๆ เจ๊ฟ้าบ่ได้นึ่งข้าวนะคะ มื้อนี้ <laughs> ก็เลยบ่มีข้าวเหนียวนะคะ เอามาโชว์นะคะเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะนะคะ เพราะว่าเสนอเมนูแบบนี้ให้กับพี่น้องนะคะ หลายคู่หลายคนก็คนจะกลืนน้ำลายนำนั่นล่ะค่ะ ให้เบิ่งชัดๆค่ะ ป่นปลาทูใส่กับมะกอกนะคะ พี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีนะคะ แซ่บแบบนะคะ บอกไผบ่ได้เลยนะคะ ต้องลองด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะรู้ว่าแซ่บอีหลีแซ่บอีหลอนะคะ สำหรับลวกผักกระเดานะคะ กินกับป่นปลาทูนะคะ แนวคักเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวกับนี่ โอ้ย แฮงแซ่บนะคะ บอกบ่ถืกอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า อยากจะรู้นะคะ ว่าแซ่บส่ำใด ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อนะคะ เห็นเจ๊ฟ้าเฮ็ดให้เบิ่งแล้วไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ และพี่น้องสิบอกว่าถืกเอิกถืกใจอีหลีเจ๊ฟ้าเอ้ย เพิ่นว่าผักกระเดานี่นะคะ เข้ากันคักนะคะ กับป่นกับปลาทูนะคะ พี่น้องจ๋านะคะเนาะ จะป่นแบบบ่ใส่น้ำหลายก็ได้นะคะ จะป่นแบบแห้งๆก็ได้นะคะ อันนี้เจ๊ฟ้าบ่ได้ต้ม เจ๊ฟ้าเอาปลาทูนึ่งนะคะ กันเลยนะคะก็จะแซ่บอีกแบบหนึ่งนะคะปลาทูนึ่งนะคะ พี่น้องจ้าฝากตอนให้กับทุกคู่ทุกคนเฮาเนาะค่ะเนาะฝากไว้ในค่ะ ช่องฟ้าเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนค่ะพี่น้องฝากไว้ในอ้อมเอิกอ้อมใจพี่น้องในเด้อค่ะมาแล้วก็อย่าสุกดขามโฆษณากันแล้วกันนะคะเด้อพี่น้องเบิ่งให้เจ๊ฟ้าแน่เห็นว่ากระไดนะคะ ความฝันยังอีกยาวไกลนะคะ นับเหรียญไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ๋าถึงวันไหนก็ได้วันนั้นแหละ <laughs> นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาชมนะคะ เขามาเบิ่งแยงนะคะ ที่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับเจ๊ฟ้าค่ะ พรีเมียร์ 15 นาทีค่ะ เจ๊ฟ้าจะเฮ็ดทุกมื้อวันจันทร์วันพุธและกะวันศุกร์นะคะ พี่น้องจ๋านะคะ พรีเมียร์ 15 นาทีเพื่อนๆ คนใดนะคะ ที่บ่ทันได้มาชมพรีเมียร์ของเจ๊ฟ้านะคะกะอย่าลืมเข้ามานะคะ เข้ามากดเลิฟกดรักกดไลค์ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ 15 นาทีนะคะทำทุกวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับพรีเมียร์ 15 นาทีนะคะ มาเบิ่งย้อนหลังกะขอบคุณเป็นอย่างหองขอบคุณทุกกำลังแห่งใจขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่นะคะเข้ามาชมไม่นะคะนะคะจนจบนะคะเนาะเจ๊ฟ้าจะขอบคุณเป็นอย่างหองกันแล้วกัน 15 นาทีนะคะโอซาเบิงกันแล้วกันพี่น้องจ้านะคะ แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะน้ำใจมีให้กับทุกคู่ทุกคนค่ะพี่น้อง ขอบคุณมิตรรักแฟนนะคะ FC เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนทุกๆท่านกันแล้วกันทุกบ้านทุกกะนะคะ ทุกซองนะคะสิอยู่นอกประเทศหรือในประเทศหรือว่าอยู่ทวีปใดก็แล้วแต่นะคะ เราเป็นเพื่อนเป็นนะคะมิตรภาพที่ดีต่อกัน YouTube นะคะยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะเป็นนะคะความใฝ่ฝันของนะคะยูทูบเบอร์ทุกท่านนั่นแหละนะคะ ฝันนี้นะคะให้เป็นจริงนะคะ ฝันนี้ให้ไกลไปให้ถึงเพิ่นว่านะคะเนาะพี่น้องจ้าหน้าใดก็อย่าลืมกันแล้วกันขอบคุณเป็นอย่างหองกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์กันแล้วกัน ขอบคุณและก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ